เอาไปไหนกันครับเนี่ยเตา
ผมไปนี่ครับปลายตะวันครับปลายขอบฟ้าครับ
เฮ้ย
ไปดูเหยี่ยว
ไปไหนเอาดีๆปลายตะวันมันที่พัก
ไปไหน ไปเที่ยวไปไหนไม่รู้นะแต่จะไปดูอ๋อล่องแพ คนล่องแพคนเที่ยว
ครับ ลุยลุยลุย
ไปทุกที่วันนี้ลุยทุกที่
ลุย
อ่ากินปูดูเหี่ยวเยี่ยวใส่น้ำ
ของก่อนได้นะครับ อันนี้จะเป็นร้านค้าข้างทางทั่วไปนะครับก็ซื้อของก่อนได้นะครับ อ่าโอเคมาได้เลยนะครับใครจะซื้อของอะไรซื้อของก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะประมาณสามนาที นะครับพยายามจับเป็นกลุ่มเพื่อเราไว้นะครับ นิ้วล็อก ไม่มีครับผมใช้นิ้วเรียกครับ อ่ะพี่ครับด้านหน้านะพี่เนาะวันนี้สิบกรุ๊ปนะครับอย่างที่อูเอียบอกไว้นะครับเต้นไปเถอะนะพี่นะไม่มีใครรู้จักเราแน่นอนนะครับอ่าคอนเซ็ปต์ของปลายตะวันนะครับความสุขสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะพี่เนาะวันนี้ก็มีแค่นี้คืนนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ใช้คำว่าร่วมสนุกกันนะพี่เนาะตามสบายนะครับใครจะเต้นก็
ไอเต่าเรียกเหยี่ยวเนี่ย
ใช้ระบบ
เรียกเหยี่ยวยังไงเฮ้ย นี่ สุดยอด
เอาอย่างแรก
ไปเลยไปเลย ไปเลยเต่าไปเลยไปเลย
อ่า สนุกดีนะ แต่ดูเงี้ยดูดูเหี่ยวแล้วอ่ะ แต่ต้องมาเยี่ยวในน้ำนะเว้ยบอกไว้ก่อน
ย่อตัวกลางแขนกระโดดแตะตุ๊กแกนั่นแหละเออ นั่นแหละ กระดึ๊บไปนั่นแหละครับอีกนิดนึงช้าๆอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ใช่ผมรู้ผมเข้าใจอยู่พอนั่นแหละครับเอาเราอย่าไปกิ้งดิ เรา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 นั่งเฉยๆเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงส่งตัวก่อนอ่านั่นแหละครับนั่งนั่งเอานั่งเอามือ balance ไว้นะนะครับโอเคด้านบนอย่างที่เวียบอกไว้เอาก้นลงสีเขียวนะครับด้านหลังคอยดึงเชือกอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมมาหนึ่งสองสามเอ็นหลังเลย โอเค อ่านี่แหละจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบไอ้นี่อ่ะเอ๊ โอเค อ่านี่แหละจะเป็นแบบนี้นะพี่นะก็คืออาจจะต้องเป็นด้านล่างแป๊บนึงนะครับขออนุญาตล้ำสักบทผลงานตัวอย่าง
แต่หอคอยน่าไปเล่นนะ
ล้ำไปก่อน โอเคพร้อมนะครับ งัดขาไปด้านหน้าเลยนะเอ็นหลังกลับมาเลยนะเชื่อเวียนะครับรับรองมันจะนุ่มเป็นหมอนนะครับห้ามเอาขาลงตรงนะครับพร้อมมาหนึ่งสองสามเอ็นหลัง
ไอ้ตรงงัดไอ้ตรงกระโดด เอาตูดลงอ่ะน่ากลัว
โอเค โอเค
เฮ้ยเร็วๆเว้ย อะไรบ้านลมแค่นี้ก็เล่นกันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ไป โดดไปดิ โอ้พุ่งไปเลยพุ่งเหลาอ่ะกระโดดขึ้นไปอ่ะ ได้กระโดดเอาหัวทิ่มไปฝั่งนู้นเลย <laughs> กระโดดหัวทิ่มไปดิ <laughs>
แล้วอ่ะ
กระโดดพุ่งไปเลย
พุ่งเลยดิ
เต่าไป
เนี่ยเนี่ยพุ่งไปดู
เออเดี๋ยวเต่าพุ่งไปก่อนเออพุ่งไปกันอ่ะเออ
ไอ้เชี่ยอยู่ที่ไหนล่ะไว้ใจ โอ้โห
พุ่งไปเลยโอ้กระโดดพุ่งไปเลยหน้าทิ่มไป กระโดดเอาหน้าทิ่มไปเลย หน้าทิ่มลงไปนะ ฮึบฮึบฮึบ วู้ เป็นไงมั่งเพื่อน เป็นไงมั่งเพื่อน
อะ อะไรนะ พูดอะไรวะ พูดอะไรนะ
เป็นไงมั่ง
โอ้สบายดี ไอ้เจ้าหูไม่ค่อยดี
Wow.
ใจที่ฉันให้เธอ เธอที่รักเราไป เธอไม่ต้องมองสิ่ง ใด ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงใครใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด แค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ ก็พอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด เฮ้ยสบายดิ
ยังไงดี
สบายดีเพื่อน
เฮ้ย
แต่บางครั้งน้อยเนื้อกับใจ อยากกลับไปเป็น